เครียดนอนหลับไม่ดีวิตุก,กังวลสัญญาณเตือนตับอ่อนแอที่คุณจำเป็นต้องรู้ในทางการแพทย์จีนตับเป็นศูนย์บัญชาการในการระบายพลังโลงปราณและเลือดไปทั่วทางร่างกายเมื่อตับอ่อนแอขาดความสมดุลเส้นโลงปราณของตับติดขัด ร่างกายก็จะส่งสัญญาณเตือนโดยจะแสะดงอาการเครียดง่ายวิตกกังวลนอนไม่หลับหลับไม่สนิทโกรธง่ายฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายภาวะนี้หากแก้ไขไม่ถูกจุดก็ยิ่งจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับมากยิ่งขึ้นจึงเป็นวงจรที่รีวร้ายนอกจากนี้แล้วภาวะตับอ่อนแอยังส่งผลกระทบต่อร่างกายได้อีกหลากหลายด้าน เครียดง่ายหงุดหงิดง่ายวิตกกังวลขดหู่โดยไม่มีสาเหตุหรือเสืิมเศร้าหลับยากหลับไม่ลึกไขมันรอบเอวเพิ่มขึ้นขับถ่ายไม่ดีอุจจระเหนียวกรอดหลายย้อนท้องอืดหรือบ่อยตาแห้งตาขาวขุ่นตาเหลืองตาหมัวมีเนื้องอกในมดลูกเต้านมหรือรังไข่ปวดประจำเดือนประจำเดือนมาผิดปกติอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย สมาธิหลงลืมง่ายใบหน้าซีเซียวหนุกแก้มมีฝ้าหน้ามันหน้าตาอิดโรยอารมณ์แปรปรวนจิตใจอ่อนไหวเล็บมีลายแนวตั้งชัดเจนเลือดลมไม่ดีเข็นขาชาตับไม่มีเส้นประสาทร,รับรู้ความเจ็บปวดตับยังคงทำงานต่อไปแม้ว่าตัวตับเองจะย่ำแย่ขนาดไหนก็ตามตับจะเสื่อมลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง ไม่ว่าด้านอาหารการกินความเครียดวิตกกังวลหรืออารมณ์ความรู้สึกด้านลบจากภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรือปัญหาต่างๆทั้งการนอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอหักโหมง,งานการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ล้วนส่งผลกระทบต่อการทำงานของตับซึ่งอาจนำไปสู่การเป็นโรคตับตับอักเสบหรือตับแข็งได้ในที่สุดค่ะในทางการแพทย์จีนการดูแลตับจึงถือเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ เอิร์นเวได้เลือกใช้สมุนลไพรลจีนสูตรเฉพาะซึ่งเป็นต้นตำตรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสภาพความสมดุลของตับมีประวัติการใช้ในวมมงการแพทย์จีนมากว่า800ปีผ่านการศึกษาวิจัยและผ่านการสกัดที่ทันสมัยซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อบำรุงฟื้นฟูตับปรับระบายพลังลมปราณของตับลดความรุ่งร้อนของตับปรับหญิงหยางให้สมดุลปรับอารมณ์ความรู้สึกให้คงที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่ดีปรับกระบวนการเมตาบอลิซึม <c oughs> ของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุลเรื่องตับเรื่องสำคัญค่ะรักสุขภาพใส่ใจดูแลตับนะคะปรึกษาทีมแพทย์จีนและเภสัชกรเอิร์นเวที่สายด่วนสุขภาพเอิร์นเว02 751 4 3 9 9